สวัสดีครับ มาแล้วนะครับรายการไร้สาระนะครับผม วันนี้นะฮะมาชมของแปลกกัน ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ แปลกจริงๆแหละ พระองค์นี้นะฮะ ใครที่ชอบ แบบว่าเป็นพระเครื่องออกไปทางแนวโกอินเตอร์หน่อยนะฮะ <laughs> ก็มาดูนะฮะเอาเผื่อชอบรุ่นนี้นะฮะอันนี้ นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรพระเนื้อผง พระผงแต่ว่าเป็นรูปของเขาเรียกเป็นพระ อะไรนะ พระถังพระถังซำจั๋ง พระถังซำจั๋งนะฮะ <laughs> เอ้าอย่าเพิ่งหัวเราะนะอย่าเพิ่งหัวเราะนะฮะผม ก็ รุ่นนี้นะฮะวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะเป็นของหลวงปู่หลอดนะครับหลวงปู่หลอดวัดสิริ กรมลาวาส หรือที่เรียกกันว่าวัดใหม่เสนาวังหินกรุงเทพนั่นเองนะฮะ หลวงปู่หลอดก็เป็น พระสายปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะเป็นพระวัดป่านะครับผม ท่านก็เป็นพระที่มีญาณวิถีหรือมีญาณสมบัติสูงอีกรูปหนึ่งของ พระเกจิเมืองไทยนะฮะ ส่วนพระผงรุ่นนี้นะฮะพระผงรุ่นนี้ก็ สร้างขึ้นจากนิมิต จากนิมิตนะเขาบอกว่ากันว่านะฮะ เขาเรียกอะไรด้านหลังเนี่ยจะเป็นอะไรนะพระภิกษุณีเสริงกัว ผมออกเสียงถูกไหม อ่านมันตัวหนังสือมันไม่ค่อยชัดใช้กล้องส่องดูผมก็อ่าน <laughs> ไม่ค่อยชัดนะก็เลยเป็นพระสุนีเสริงกัว เสริงกัวถูกต้องไหมนะฮะ นะฮะแล้วก็มาเขาเรียกนะมาบอกกล่าวว่าเป็น น้องสาวของหลวงปู่หลอดในอดีตชาติ ก็เลยมีคำสั่ง ให้สร้างวัตถุมงคลนะฮะที่เป็นรูป ด้านหน้าเนี่ยเป็นพระถังซำจั๋งด้านหลังก็เป็นพระภิกษุณีเสริงกัวนะฮะ ก็ได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ ให้สั่งให้สร้าง โดยผ่านนิมิต ว่างกันอย่างนั้นนะมีนิมิตมา พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็มาเข้าฝันแล้วก็บอกให้สร้างถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนาะนะครับก็ได้ นั้นก็ทางลูกศิษย์ญาณลูกศิษย์ก็ได้ ขอสร้างนั่นแหละฮะก็เลยมาเป็น พระถังซำจั๋งด้านหลังก็เป็นพระภิกษุณีนะก็เป็นพระที่เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่บอกว่า เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธบารมี แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ พุทธบารมีของพระถังซำจั๋ง ด้วยพระบารมีของพระถังซัมจั๋งแล้วก็พระภิกษุณีเสริงกัว นะก็ถือว่าเป็นมีพุทธคุณที่ดีอยู่แล้วนะฮะ นะครับท่านว่าอย่างนั้นนะฮะของหลวงปู่หลอดนะฮะ ก็ อุปเทศนะฮะของพระถังซัมจั๋งเราก็เคยดูในภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋วอยู่แล้วนะครับพระถังซัมจั๋งก็ ออกเดินทางนะฮะออกเดินทางไปชมพูทวีปนะฮะเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเพื่อมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในระหว่างทางที่เดินทางไป เขาเรียกอะไรไปชมพูทวีปเนี่ยก็ผ่านอุปสรรคมากมายนะอย่างที่เราเคยดูในหนังนั่นแหละ นะครับผ่านอุปสรรคมากมายเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นเจอนี่ที่ขัดขวางนะฮะ ก็ เหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกนะ นักเรียนนักศึกษานะฮะหรือผู้ที่ คือ นักธุรกิจ หรือใครที่ พวก นักกีฬาพวกชอบการแข่งขันพวก จะอะไรที่แบบว่า ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ จะเดินทางไปไหนจะไปทำอะไรก็ จะมีอะไรนะ มีเทวดาหรือมี ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ คนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลืออยู่เหมือนกับที่ว่าพระถังซัมจั๋งเดินทางไปชมพูทวีปนะฮะก็มีบรรดาเทวดาเทพหรืออะไรคอยช่วยเหลือของพระถังซัมจั๋งให้บรรลุ ในการ เดินทางไปชมพูทวีป นะฮะใครก็พุทธคุณก็ออกไปทาง เมตตาแคล้วคลาดนั่นแหละฮะถ้าพูดตรงๆก็ เมตตามานิยมนะฮะเมตตาแคล้วคลาดนั่นแหละครับนะฮะก็เดินทางไปไหนก็จะได้รับความเมตตานะฮะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือ จากบุคคลรอบข้างหรือ เทวดานะฮะเหมือนกับพระถังซัมจั๋งนะฮะ ก็จะได้ ประกอบกิจการงานทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ ประมาณนั้นนะเอาใครที่ชอบ ในแนวเมตตานะฮะเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยพยันตรายก็ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นพระเครื่องอีกแบบหนึ่งนะถ้าไม่อยากห้อย รูปพระพุทธ <laughs> รูปหลวงพ่อ ถามหาของแปลกมีพระถังซัมจั๋งไหมว่างั้น มีนะฮะ มีการปลุกเสกนะฮะนะครับผมแล้วก็ของแท้ด้วยนะครับเป็นของหลวงปู่หลอดนะฮะวัดใหม่เสนานะฮะครับผม นะครับส่วนราคานะครับราคาก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะฮะเพราะพระ คนไทยไม่ค่อยนิยมมั้งนะฮะก็แต่พิธีดีนะฮะ มีการมีประวัติการสร้างที่เขาเรียกว่ามีประวัติการสร้างที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าผ่าน มีการผ่านนิมิตมานะฮะเพื่อ บอกกล่าวในการ จัดสร้างนะครับผม พุทธคุณดีแน่นอนนะฮะเด่นแน่ๆนะฮะเด่นแน่ๆนะฮะในทาง เมตตาแคล้วคลาดนะครับผม ก็ ส่วนราคาก็ถือว่ายังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะอาจจะได้รับนี่ความนิยม ในหมู่ของลูกศิษย์ลูกหาเนาะแต่ทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนเท่าไหร่นะฮะในวงการนะฮะ ก็ โอเคนะครับนะฮะสำหรับรายการไร้สาระนะฮะก็ทำคลิปสั้นๆนะฮะมาชม พระที่ไม่ค่อยเจอนะฮะอาจจะถือว่าแปลกก็ได้นะเพราะว่า พระถังซำจั๋งเนี่ยก็ไม่ค่อยก็เขาบอกว่าทำหลายสำนักอยู่ หลวงปู่กาหลงก็ทำก็สร้างหลวงปู่ อะไรก็สร้างอยู่นะฮะแต่ต่างกันที่ด้านหลังนะแต่บล็อกหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยฮะถ้าด้านหน้าจะเหมือนกันแต่ต่างกันที่ด้านหลัง ใช่จำได้แล้วนะฮะ พระถังซำจั๋งสร้างอยู่หลายวัดหลายสำนักนะฮะแต่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันแต่ต่างกันที่ด้านหลังนะฮะ ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะนำพระอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังก็ โปรดกด อะไรนะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะ กด sub กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะฮะ ท่านก็จะได้ พบกับ วัตถุมงคลต่างๆทั้งใหม่ทั้งเก่านะทั้งแท้ทั้งไม่แท้ดูปะปนกันไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ สะสมสำหรับมือใหม่ ฝึกหัดสะสมนะหรือผู้เพิ่มที่ผู้ริเริ่มที่จะเพิ่งจะสะสมนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ